โอ้ยนะไม่อยากพูดมากหรอกเห็นแล้ว สลดสังเวชใจ นะ เศร้าใจนะ เราเป็นชาวพุทธนะ กระโดดถีบพระเนี่ยนะ จะเป็นยังไงก็ไม่สมควร อย่ามาพูดเลยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ ก็รู้ว่านิสัยแกก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มึงเชื่อไหมพระปีนเสาเนี่ยมาพูดไม่กล้าเถียงกูนะ
พระสิ้นคิดหรือว่าหลวงตาสินทรัพย์ถึงพระครูปลัดธีระหรือว่าพระปีนเสาคุณผู้ชม กับกรณีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้น3ชายฉกรรจ์นะมีการลุมเรียกว่าดักเนี่ย บาทาลูบหลังพระครูปลัดธีระเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงไม่ต้องไล่เลียงคุณผู้ชม อีกฝั่งหนึ่งชาวเน็ตก็จะบอกว่า ดีแล้วเพราะสิ่งที่ว่าท่านพระครูปลัดธีระพูดเนี่ย มันไม่โอเค โดนแบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองคุณผู้ชมว่าอย่างน้อยไม่ชอบท่าน ไม่พอใจกับคำพูดของท่าน ก็ไม่ควรไปทำร้ายร่างกายคุณผู้ชม ควรเขาเรียกว่าเคารพผ้าเหลืองกันหน่อยเคารพจีวรกันหน่อย เรื่องนี้มีตากหลากหลายมุมมองที่มันเกิดขึ้น ซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้ชมหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยหรือว่าพระสิ้นคิด ก็ได้มีการพูดถึงกรณีดังกล่าวนะท่านก็มีการพูดว่า กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาตมาไม่เห็นด้วยเลยกับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น อย่างน้อยเนี่ยไม่ชอบการสอนของท่าน ไม่ชอบหลักคำสอนของท่าน ไม่ชอบคำพูดของท่าน ก็ไม่ควรที่จะไปทำร้ายร่างกาย เพราะต้องบอกว่าท่านพระครูปลัดธีระเนี่ยคุณผู้ชม ครั้งหนึ่งเคยมีการไปพูดคุยกับท่านหลวงตาสินทรัพย์ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยคุณผู้ชม หรือว่าพระสิ้นคิดก็มีการบอกนะฮะว่า นาทีที่มีการคุยกับพระครูปลัดธีระก็ต้องยอมรับว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ เพราะพระสิ้นคิดก็มีการแนวทางมีการแนะแนวในแนวทางของท่าน พระครูปลัดธีระก็จะมีความคิดของตัวเอง มีแนวคิดของตัวเอง คุยกันไปคุยกันมาเหมือนคุยคนละเรื่องเดียวกัน ก็คือคุยกันสับสนกัน ซึ่งต้องบอกว่าพระครูปลัดธีระ เป็นพระที่มีการยึดมั่น เรียกว่าถือมั่นเนี่ย ในหลักการของตัวเอง ถ้าท่านจะสู้หรือจะอะไรเนี่ย ท่านก็จะสู้หัวชนฝา สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็เลย เกิดเหตุอุกอาจที่มันเกิดขึ้น หลวงตาสินทรัพย์ก็มีการฝากถึงบรรดาชาวพุทธว่า อย่างน้อยไม่ชอบกัน ไม่ชอบคำพูดนู่นนี่นั่นกัน ก็ไม่ควรถึงขั้นที่จะไปทำร้ายร่างกาย เราลองไปฟังเสียงของพระสิ้นคิดหรือว่าหลวงตาสินทรัพย์ดูฮะ
อยากให้ พูดถึงเรื่อง พระโดนลอยหลังอะไรครับหลวงตา
โอ้ยไม่อยากพูดมากหรอกเห็นแล้ว สลดสังเวชใจ นะ เศร้าใจนะ เราเป็นชาวพุทธนะ กระโดดถีบพระเนี่ยนะ จะเป็นยังไงก็ไม่สมควรนะอย่ามาพูดเลยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ ก็รู้ว่านิสัยแกก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มึงเชื่อไหมพระปีนเสาเนี่ยพูดไม่กล้าเถียงกูนะ กูว่ายังไงท่านก็มีแต่ยิ้มไม่กล้าสวนด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะกูก็ไม่สวนท่านก็ปล่อยให้ท่านพูดไป เพราะพูดยังไงมันก็พูดไปคนละอย่างอ่ะ จะเอาไปแกไปพูด ด้วยเหตุด้วยผลแกก็เหตุผลของแกก็ไปทางหนึ่งไง พูดคนละเรื่องอ่ะนั่งอยู่ด้วยกัน 3-4 คนอ่ะ คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> มึงดูนะ เหมือนท่านสกัดไว้แล้วคำพูดคนอื่นท่านก็พูดถึงเรื่องท่านไปเห็นของท่านไปอย่างนั้นนะ มาหากูที มานอนรอพบกูบางที 3-4 คืนนะ แต่แกกับกูเนี่ยกูพูดให้แกหยุดหมดเลยนะ เพราะว่ากูขู่ไว้มั่งมึงรู้เปล่าไม่รู้ แต่แกไม่นั่นนะ กูก็รู้ว่าแกพูดอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราพูดอย่างหนึ่งแกก็พูดอย่างหนึ่งไง ก็เลย มันก็เลย ฮะ ก็รู้อยู่ถ้าว่าโอ้ยพระองค์นี้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไปเชิญแกไปทำไม จริงไหม ก็ที่เมื่อรู้ว่าแกไม่รู้อ่ะ ถ้ารู้ว่าแกโอ้ยพระองค์นี้โง่ไม่รู้เรื่องธรรมะแล้วเอาแกไปทำไมล่ะก็เอาคนที่รู้ไปไม่ดีกว่าเลย ฮะ จริงไหม เอาไปยังไงแกก็พูดของแกอย่างนี้ก็ไปทางแกนะ เห็นไหม มานั่งไลฟ์สดกับกู พูดดีๆแกก็เอ่ยไปชื่อคนนั้นคนเนี้ย <laughs> ไปตามภาษาแกนั่นแหละกูก็บอกว่ากูไม่เกี่ยวนะ อย่างเงี้ย จริงไหมก็เอ่ยไป บุคคลที่3ที่4ไปอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะเรื่องนี้หลวงตาไม่ค่อยได้เอ่ยนะ ถ้าเอ่ยแล้วก็ไม่นั่นอ่ะไม่ได้ด่าเขาเนี่ยอย่างเพื่อนธรรมกาเนี่ยอย่างเงี้ยกูเอ่ยได้เพื่อนกูอย่างเงี้ย กูไม่ได้ว่ามัน ฮะจริงไหมล่ะ เอ่ยได้แต่ถ้าเอ่ยทางที่เสียให้หายเนี่ยมันไม่สมควรนะ ก็รู้อยู่ว่าจะเอาแกไปออกนะ อันนี้ก็เชิญแกแล้วดังเลยตอนเนี้ย ทุกช่องเลย เอาไปมาไม่รู้ใครเสียรู้ใครแล้วตอนเนี้ย ปล่อยให้แกอยู่ดีๆไม่ต้องไปไล่ล่าแกนะ มันก็เงียบไปแล้ว อันนี้จับแก <laughs> ตอนนี้ดังกว่าไอ้บีเองนะกูว่า ปั้นแกขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้โอ้ดังมากเลยนะพระปีนเสาเนี่ย ทุกใน TikTok ใน Facebook เลย YouTube กูเห็นแต่ตีนปีนพระปีนเสาปีนเอาไปเอามาพระองค์นี้ดังเลยนะ ต่อไปแกจะออกเหรียญนะรุ่นปีนเสาอ่ะ <laughs> จริงๆรุ่นแรก <laughs> ฮะ จริงๆ ฮะ ด้านหน้าเนี่ย ปีนรุ่นปีนเสา ด้านหลังเนี่ยกระโดดถีบไง <laughs> คง เอ้ยออกเลยนะ พระครูวีระธีระนะ ออกรุ่นแรกปีนเสา นะ รุ่นสองออกรุ่นกระโดดถีบเหมือนกัน โอ้ยกูก็เห็นเลยแหละไม่รู้ว่าแกไปว่าทำไมเนาะแกก็เป็นคนอย่างเงี้ย พูดง่ายๆแกเป็นคนที่ ถ้าอาจารย์ตะวันก็จะพูดว่าไม่ฉลาด ถ้าเป็นกูก็บอกว่าโง่นั่นแหละ ไม่ฉลาดก็คือโง่
แต่หลวงตาไม่ถือสา
จริงๆแกก็ไปของแกนะแกก็รู้นะ ว่าจะไปถือแกได้ยังไง ใครไปทะเลาะกับพระปีนเสากูก็ว่า จริงไงล่ะ
แล้วทำไมคนถึงชอบ ไปเถียงท่านจังเลยครับหลวงตา
มันพอกันไง
เหมือนคล้ายๆว่าเขาอยากแสดงให้รู้ว่าท่านแบบผิด
มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มึงเข้าใจโบราณบอกไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่อะมึงจะไปเถียงกับเด็กทำไมเด็กป.1 อย่างเงี้ย ฮะจริงไหมล่ะ มันเสมอกันมันถึงเถียงกัน <laughs> พยายามมาชนะกันนะเด็กอ่ะ ฮะ
แต่เหมือนคนที่ไปเถียงเขาอยากแสดงว่าเขาภูมิเหนือกว่าเนี่ย
ก็นั่นแหละมันโง่ทั้งหมด คนโง่ก็แสดงออกโง่แหละนะ เข้าใจไหม โอ้ยเถียงอีกสัก10 ปีก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีทางเพราะว่ามันพูดไปคนละเรื่อง มันจะเถียงกันได้ยังไง เขาพูดเรื่องนี้แกก็ไปเรื่องโน้น
ก็ปล่อยกันเลยเหรอ
โอ้ยก็เหมือนผู้พันคุยกับครูบาพงเทพเนี่ย ฮะ คุยกันคนละเรื่องอ่ะแล้วก็หัวเราะด้วยกูว่ากูก็เลยหัวเราะตามไปด้วย นะ ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องเชียงใหม่ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องภาคใต้อ่ะ มันไปคนละเรื่องเลยนั่นน่ะ แล้วแกรู้กันน่ะ ไม่รู้ไปคุยกันได้ยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน แกก็จะอะไรล่ะแก้ไขคนอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนแปลงรักเหลือเกินนะจะเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ จะไม่รู้จักเปลี่ยนยุติที่ตัวเองยุติธรรมมัน แกก็คิดของแกไปอย่างเงี้ย มาหากูทีไรแกก็มีหัวข้อมาให้เสนอให้กูอยู่เรื่อย กูก็รับข้อเสนอนะแต่กูไม่ทำตามไง <laughs> จริงไหม แกก็ไม่ได้ว่านะ
มีคนเขียนใน TikTok ค่ะบอกว่าให้พระปีนเสามาอยู่กับพระสิ้นคิด
มาได้กูก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ แต่แกอยู่กับกูไม่ได้หรอก นะจริง
ทำไมคะ
อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะอยู่ที่นี่ไม่ใช่มาพูดอยู่ที่นี่ต้องปฏิบัติ จะมาพูดมากทำไม ลงมือทำ นะจริงไหม มึงจะมาสร้างตัวเองด้วยน้ำลายยังไงสร้างวัดด้วยน้ำลายอย่างอาจารย์ตะวันพูดนะ ฮะ ธรรมะน้ำลายนะ ธรรมะมันต้องลงมือทำให้เกิดมรรคเกิดผล นะ จำไว้ แกไม่มาอยู่หรอก เอาโซ่ล่ามไว้กับกูแกก็ไม่อยู่ มึงเชื่อกูสิ ฮะ
เขาไม่ได้พูด
แกอยู่กับอยากไปอยู่กับหลวงพี่น้ำฝนนั่น วัดไผ่ล้อม หลวงพี่น้ำฝนก็ ฮะ กูก็รู้จักนะคุยกันถูกคอ วันนั้นเจอกันที่กรุงเทพคุยกันนะเดี๋ยวไปเยี่ยมนะท่านก็นิมนต์มาเยี่ยมผมนะวัดไผ่ล้อม จริงไหม มันก็มีกันอย่างเงี้ย โอ้ยมันจะไปทะเลาะกันทำไม จริงไหมล่ะ นี่ต้องหากรรมการแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไป พระปีนเสาก็จะมีการแล้วนะ มีคนระวังหลังอะนะ
ระวังหลัง
ระวังหลังเนี่ย แม้ถ้าต่อยด้านหน้าต่อยปากเนี่ยก็ยังชั่วนะอันนี้โดดตีบเนี่ยตีบข้างหลังเนี่ยมัน
กลัว
นะ
หลวงตาอย่างนี้เขาเรียกว่าหลอยหลังหลอยหลังนะครับ
โอ้ยอันนี้เขาเรียกแทงข้างหลังนั่นแหละ
ผมว่าอันตรายอยู่นะครับหลวงตา
ไม่อันตรายหรอกนะ ไม่อันตรายหรอก ถ้าต่อยก็ต่อยกันข้างหน้าก็ยังว่าอันนี้ไม่อันตรายหรอกพวกนี้
อ๋อขี้ขลาดไม่กล้าสู้
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกทำไปแล้วก็ทำกันได้ ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญคนอย่างนี้หรอกจริงๆนะเอาไปเอามา ไอ้เบียร์เนี่ยโอนตังไปช่วยค่ารักษาเนี่ยไอ้เบียร์พระเอกอีกแล้วงานนี้เห็นไหมมันเริ่มฉลาดมามากเลยนะไอ้เบียร์ตอนเนี้ย ฮะ จริง เฮ้ย มัน <laughs> เห็นไหมมันเริ่ม มันฉลาดนะมันไม่อะไรไอ้เบียร์นะเห็นไหมมีน้ำใจด้วยเห็นไหม เนี่ยมันยังอยู่ไปทำอะไรนะทำพระป่าช่วยหลวงพ่อพยอมเห็นไหม เห็นไหม มันไปทำดีขนาดนั้นอย่าไปว่ามันพระปีนเสาแกก็ไปของแกไม่น่าไปโดนถีบแกหรอก ฮะจริงไหม เอาแค่นี้ก่อนแล้ววันนี้ กูระวังหลังอยู่ <laughs> กูก็เริ่มระแวงแล้ว <laughs> ไอ้หยองก็ระวังจากข้างหน้า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ